เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ลงชิว
อืม
ถุงใส่ ผ้าขนหนู
ๆเอออัดแล้วนะบอกไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้เสียงเข้าเปล่ายังไม่ได้เช็คเสียงเลย
อืมโอเค
ไม่เป็นไรมีสองรอบ
เออ โอเคอัดแล้วนะ
อัดเผื่อไว้ เอออัดแล้วอัดแล้ว
คน
เอาใส่ของสามสองผสมสี่สิบอยู่ใช่ไหม
เป็นละ
อืมอันนี้ยังไม่ได้ยังใส่ของเรนามี่อยู่เลย แต่ว่ามีคนแบก
อืม
<laughs> ปาล์มกับพีคแบก
ของเราไม่ต่างกัน โตเดี๋ยวค่อยมาส่งของเรา
ได้
เราใส่สิบลัดเอง
อ๋อ เอ้ยของพีคใส่ไอ้นี่ด้วยเหรอเรนามี่เหรอยี่สิบสี่
เขามีห้าชิ้น
แล้วอีกของอีกสองชิ้นนะ
รวมรวม จินนี่
อีกสองชิ้นสี่สิบหรือว่า สามสอง
ใช่ใช่เป็นอาวุธหลักอาวุธรอง
ส้มธรรมดาหรือว่าเป็นเซตอะของพีค
ส้มธรรมดาธรรมดาเลย
อืม คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปลงเฉยๆ ไม่ได้เป็นคลิปสอนนะ ดูเอาเป็นไกด์คร่าวๆ
ต่อเดี๋ยวมาใช่ไหม
ตัวจริงอยู่ไหนนะ
คลิปสอนอาจจะไม่มาเลยก็ได้
<chuckles>
<laughs> ก็แนะนำให้เร็วที่สุดก็ทำตามคลิปเนี่ยแหละ easy สงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถาม
ไปได้เลย
<laughs> ง่ายไหม
อืม อ่ะเหมือนเดิม
แล้วยังอยู่เฝ้าใช่ไหม
กูกูรอฝั่งนี้กูรอฝั่งนี้เพื่อมันกลับมา
อ่ามันที
วาร์ปมาแล้ววาร์ปมาแล้ว
ทีพีไปตรงนู้นแล้ว
เอาวาร์ปคนละฝั่ง
โอ้ยโดน
ให้ไปเก็บ
ไม่รู้กูไปรอที่โลปันละ
นะครับ เก็บครับ
อ๋อแบงค์ประจำตำแหน่งรูปปั้นป่ะ
อ่ะพี่เก็บหน่อย
มันต้องเล็งอ่ะ
<chuckles> เก็บถอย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 พี่
กลับแล้ว
โอเค
ลืม นี่ปีกกูก็มีแล้วทำไมกูไม่เคยวิ่งทันใครเลยวะ
เก็บอาวุธสิ
ต้องแว็กไงต้องแว็ก
อ๋อ
เอ้าจอบจอบพลาด อืม เอ้าได้อะไรเนี่ย ได้ achievement
ความสำเร็จ อืม
ไป
มีคนเล่นอยู่แล้ว
ปีกไปนู่นแล้ว
นั่นเหลืออีกดอกหนึ่งมันเก็บไม่ได้อะเอ๊ะ
เก็บอาวุธเก็บน่าจะง่ายกว่านะแบบ
อืม
ใช่ใช่ผมเก็บอาวุธถ้าเก็บน่าจะง่ายกว่า
ไปเลย
ของปาล์มน่าจะดีสุดป่ะในตีตอนเนี้ย
อืม
น่าจะใช่
สี่สิบป่ะของปาล์ม
น่าจะ สี่สี่สิบ บวกเก้า
อ๋อสี่สิบอืมหกหกบวกเก้า
สองชิ้น อืม
บวกเก้าบวกอ๋อโอเค
ใช่แต่แต่ชุดก็บวกหกธรรมดา
ซิลยังสามสองป่ะ
อ่าซิลยี่สิบสี่
อ๋อโอเค
เออ
ก็ ด่านนี้ก็ระวังแค่ตัวนี้กับบอสเนี่ยแหละ ทีเด็ดสุดคือตัวนี้แหละ
อืม
อืมโอเคบล็อกทัน
อืม โดดตุ้มกูเฉย
อืม
โอ
ถ้าปั่นเมื่อกี้นี้น่าจะแรงนะ
้
แต่ว่า บล็อกโอ้โห อ๋อจินนี่ตกใจ <laughs> นึกว่าเลือด
อืม
โหอันนี้เรื่องจริง
หายเลย
โจคอยเรนเดอร์หน่อย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ไม่มี
เอาไม่มี
เอาเลยเอาเลย
ไม่เก็บบอสใช่ไหมได้ได้
ว่ะ
ไม่มีไม่มีสามสิบวิ
แล้วนะจิตตัวนะจิตตัวนะจิตตัวจิตตัว
อืม ชิดตัวชิดตัวชิดตัว
โอเค ถ้านี้ถ้าอยู่วงนอกก็คือ ช็อตรัวๆแล้วก็อาจจะตายได้เลย
ตาย
เอ้ยโดน
เอ้ยอ้อมกอดหลบได้
โอ
อืม
เค ถ้าเมื่อกี้รู้สึกถ้ามันกอดได้มันก็
อ้อมกอด นั้นมันเคยเป็นของฉัน
มันจะตายเลยนะ ที่ผ่านมาก็ตายปะแต่ว่าเรายังไม่เคยมีใครตายปะ
อืม
ยังไม่เคยโดนแบบจังๆ
อืม
เดี๋ยว
อยู่ก่อนปะ
อ่าฮิวก่อนฮิวก่อน
ไม่
ฮิวแล้วฮิวแล้ว บักปะเนี่ย
โอเค
อ๋อยังอยู่ยังอยู่แต่มันปรากฏ โอเค
ไม่มี ไฮเลนเดอร์สองร้อยห้าสิบวิ
อืม
มีแต่ตายแล้วเกิดใหม่ตอนนี้
รี skill ป่ะโด
ไม่มีไม่มี
ตาย
เอาไม่ต้องรี
ตายแล้วเกิดใหม่ง่าย
skill
ตายแล้วเกิดใหม่ง่ายกว่า
เออ
เทคนิคตีบอสอโพ ทำไมมัน วันนี้มันชิดกำแพงจังวะ
อันตรายนะเนี่ย ยังแพงอยู่อันตรายนะเนี่ยบอส
เอ้ย
โอ้เกือบโดน
แดดไม่ทัน
สตอมปะเนี่ย
อะตอม
วิโอ้โหไม่
อืม
โอ้โห
เห็นสตอมนะเฮ้ยชิบหายแล้ว กดหลบได้
ตอม
สตอมรอบอีกรอบหนึ่งอืม
อ๋อ
อะตอมสามรอบ
โอเค
โอ้โห
อืม
นี่อโพธรรมดาหรือเฮลครับเนี่ย
เลเซอร์นะ
เลเซอร์เลเซอร์
หมุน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  แบงค์ไล่หลังแล้วเพื่อน
รอดไหมรอดไหมหมุน
เต้นละเต้นละเต้นละ
เพราะ
ตีหลังนี่แหละปลอดภัย
เลือดเล็ก
อืม
อืม ไม่ปลอดภัยละ วง
เอ้ย
ไอ้ยหมุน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 
ม่วงเต็มไปหมด
หมุนหมุนหมุน
เฮ้ยโอ้ย แรงมากเลยหมุนเนี่ย
ตายเลยปะ
แอกชันไวมาก
โดใช้บล็อกได้นะโด
อ่ะโอเค บล็อก บล็อกลองเดี๋ยวเก็บไปท่าอื่น
อา
โดนเป่า โอ้โหเต็มเต็ม ลูกน้อง
อะไรก็ได้ไม่ใช่หมุนอะ
น้อง
<chuckles> เจ็บมาก
มองไม่เห็น skill บอสแหละ
เอ้ย
ลำแสง
อุ๊ย อัลติ บอส บอส อัลติ
อย่าหนีมาทางกู โอเค
โอ้โหโดน
โอเค
เฮ้ย เดี๋ยว กูแค่
ลูกน้องตายหมดยังอ่ะ
ฮิวหลังบอส ฮิวหลังบอส ฮิวตรงบอสอะ
โอเค
โอ้ยตายแล้ว
โอเค
อย่า
แบงค์ขอส่องของหน่อย โอ้โหแบงค์ครบเซตเลยว่ะสุวิรัต
ใช่
ก็ยังไม่มีใครใส่ของอโปกับแมนติคอร์
อืมยังไม่มี
อืม มี
ถ้าถ้าใครลงมาเฮลผ่านก็น่าจะผ่านได้ไม่ยาก
ใช่
ครับผม
โอ้เสียดายจัง
โอ้ ดูรองเท้ากาลี
ไม่มีสอง
<chuckles>
ส่วนของก็ทุเรศโคตร
<chuckles>
ถ้าจะทุเรศขนาดนี้
ไง แต่รอบหน้ารอบหน้าจะ
โอ้ยโอ้ยเลเซอร์
ไปเรื่อยๆละ
สวย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห โดนได้อย่างไรนี่
ใช่
ลูกน้อง
อยากโดนท่าปั่นอ่ะขออุ้ยโอ้โหทั้งล็อกขาทั้งระเบิด
โอ้โห
โอ้โหลูกน้องล็อก
หลบไม่ได้อ่ะ
ตาย
<chuckles>
ตาย
ล็อกแล้วระเบิดด้วย
ยากเหลือเกิน
อยู่ใกล้ๆบอสกันหน่อย
อือ กดผิดอีกแล้ว เล่น damage ไปแล้วเพื่อน อัดเลย
โอเค
บอกรอบหน้าจะหิว
รอบหน้าหมายถึง หมายถึง หมายถึงแบบ รอบหน้าไง <chuckles> หมายถึงรอบหน้า
เดี๋ยวเชื่อว่ะ
ไม่ใช่รอบนี้
ห้านาทีห้าสิบโอ้ใช้ได้
เออใช้ได้
ไวไวอยู่ ถ้าไม่นับว่าตายถือว่าโอเค
ใช่
อีกแล้ว โอ้โห
อุ๊ย แขนอะไร
โอ้โห
แขน Kenrick
ถุงมือฟิลิก
ถุงมือ Kenrick
ขอกด โอเค
โอ้ โทษ ๆ ๆไม่ทันแล้ว
เนาะ ไม่ได้เลยเลย เหมือนเดิม
ไวเหลือเกิน
ครบแล้วใช่ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยเลย
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่มีอะไรเลย ไม่เคยได้